ขอกราบสวัสดีพี่ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้องที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง
จ้า
Channel แล้วก็แหล่พระ115ครับ
ค่ะ
นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทาง อาจารย์รับชายแดน
อาจารย์ชายแดนค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ชายแดนค่ะ อาจารย์ชายแดนนี่ก็มาหลายงวดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งเด้อค่ะของเราเลขวิ่งเรายังพันละหลุดจะเทียค่ะ ส่วนมากเราจะมาตัวเดียวเลขวิ่ง แต่ว่าถ้าเป็น6มันถ้าเป็น6เราจะต้องให้เป็น9นำ มันจะเป็น2ตัวถ้าปล่อยเป็นถือ6มันจะได้ปล่อย9นำ แต่ว่าถ้าว่าเป็น2ตัวนี้เราจะมาแค่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เลขวิ่งของเราคือเข้าดีตลอดค่ะ ท่านใดที่บ่ชอบที่เราจับคู่ค่ะบ่ชอบที่เราจับคู่แอดก็แนะนำว่ามองไปที่เลขวิ่งของเราค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แอดยังชอบเลยเลขวิ่งของเราค่ะ
หลายคนหลายคน
มองไปที่เลขวิ่งค่ะ
หลายคนหลายคนจะถ่ายอยู่เนาะ
แมนเพราะว่าบางคนมันก็จะรอเพราะว่าบนอย่างเดียวของเรานะคะนานๆจะมาล่างสักครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะงวดที่ผ่านมา อาจารย์ชายแดนนี่วิ่งไปที่6 9ค่ะ6กันที่9ค่ะ
อืม
ก็มาที่9เนาะ
อืม
คือเป็นสายบนค่ะของเราบ่แม่นอันนี้บ่แม่นล่างอันนี้บนค่ะ ไปที่6กันที่9ค่ะส่วนเราจับคู่ไปที่ เนี่ยค่ะ มาที่6ค่ะแล้วไอ้ที่6แล้วก็กันที่9ค่ะเข้าที่9ส่วนจับคู่กับ6 2กลับเป็น9 2 6 3กลับเป็น9 3 6 8กลับเป็น9 8ค่ะก็เข้าที่6 3กับ9 3ค่ะท่านผู้ชม ส่วนคู่ตัวของเรากับว่าเข้าแต่ว่าเลขดับค่ะท่านผู้ชมดับบนของเราผ่านงวดที่ผ่านมาค่ะ ดับไปที่7ค่ะคือผ่านค่ะ ดับไปที่ 7คือผ่านค่ะเลขดับผ่านเลขวิ่งผ่านค่ะจับคู่ผ่านสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม อ่า
งวดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ อาจารย์ชายแดน สมุดเข้าไปข้างไหนมาสมุดน้อยๆคนลืมอีกแล้ว <laughs> เอามาสมุดน้อยๆก็ถือไม้นะยี่นี่เสียคอยปกเลยนะ เห็นบ่พ่อแมน ถือไม้ได้ทั้งเทิงนะ นี่บ่ เล่ม ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ส่วนวันนี้เราก็วิ่งมาที่ตัวเดียวค่ะเพราะว่าบ่ตรงกันกับ6กับ9เราก็จะวิ่งมาที่ตัวเดียวค่ะสำหรับ อาจารย์ชายแดนค่ะงวดวันที่16เนาะ16เดือน6/67ค่ะ อาจารย์ ชายแดน บน ค่ะ วิ่ง เลขวิ่งของเรางวดนี้มาตัวเดียวค่ะโอ้ย ขอโทษ ไปที่7วิ่งมาตัวเดียวค่ะงวดนี้ มองไปที่เลขวิ่งของเราแอดชอบเลขวิ่งของเราค่ะท่านผู้ชม คือเลขวิ่งเขาไปจับใส่กับของเขาได้เลยค่ะท่านผู้ชม
สายวิ่งไม่ควรพลาดครับพี่น้อง4x100ครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางของ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ชายแดน ว่าวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ก่อนอื่นพี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนะเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
วันนี้ครับตามตัวเลขแนวทางปล่อยออกมาแล้วอาจารย์ชายแดน
ค่ะ แต่ว่า ของเราเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งค่ะคือท่านผู้ชมคือมักตัวเสียบ ของเราบางครั้งมันจะไปเข้าคู่โต๊ดคู่หน้าค่ะ
หลักร้อยใส่เลยพี่น้อง FC ทุกท่าน
แมน หาตัวที่ชอบถ้ามันบ่มีเก้าเขาเอาเก้ามาใส่ค่ะท่านผู้ชมเก้ากับหกเพราะว่ามันบ่หนีจากเทีย เราเน้นไปที่
งวดแรกรถไหมา48มันออก 481ตอนไหลจากเขาคุโตดพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เลขดับเราก็ให้มาพร้อมค่ะท่านผู้ชม เลขดับก็เป็นแนวทางนะคะเด้อ ดับบน ดับงวดที่ผ่านมาก็โอเคค่ะ หาตัวเสียบสำหรับท่านใดที่ชอบสำหรับชอบของอาจารย์ชายแดนนะคะเด้อเพราะว่า ส่วนมากแล้ว ของเราจะมาคู่โต๊ดหน้า
หา หลักสิบหรือหลักหน่วยใส่พี่น้อง
แมนหาตัวที่ชอบมาใส่ค่ะ
เอาไว้ว่าซื้อว่า เพิ่นให้มา17พี่น้องหาตัวใส่
แมน
เป็น719ผู้ใดมาเก้าเอาเก้าใส่จังซี่นะ
มักหกใส่มักหกเอาหกใส่หรือมักตัวใดเอามาใส่ได้ค่ะ
เอา
อันนี้บ่เกี่ยวกับหลักร้อยอยู่ที่
เพราะว่า
ตัวชอบค่ะ
แล้วแต่เขาเรียกแล้วแต่ตัวเลขมากเฮา
แมนค่ะ
เอามาปะเอามาใส่กับอัน ตัวเป็น จับคู่เพิ่น
แมนค่ะ
เนี่ยก็จะเข้าคู่โตดพี่น้อง FC ตัวสั่นเพราะว่า2 งวด 3 งวดแล้วเด้มันเข้าคู่โตดเพิ่นพี่น้อง FC ตัวสั่นงวดแรกเพิ่นให้มา481เอ้ย48มันออก481 งวด2ก็มาให้59มันออกมาหาคู่ถึงตัวหนึง
481 59 592หรือ591บ่
591นะเป็นตัวเลขแนวทางครับ พี่น้อง FC
ค่ะ นี่สำหรับอาจารย์ชายแดนค่ะ อาจารย์ชายแดนงวดวันที่16มิถุนา2567ค่ะอาจารย์ชายแดนวิ่งบน ไปที่7ค่ะ วิ่งบนไปที่7
บนไปที่7
แมนแล้วจับคู่ไปที่71 79 73แล้ววงกลมไปที่71แล้วก็73ค่ะ ค่อนข้างมั่นใจ2ตัวนี้ค่ะแล้วว่า ค่อนข้างถ้าเรามันค่อนข้างมั่นใจ71กับ73เขาหาตัวมาเสียบค่ะท่านผู้ชม หาตัวมาเสียบที่เขาชอบส่วนดับบนค่ะ ดับบนมาที่0ค่ะ ดับที่0สำหรับอาจารย์รับชายแดนค่ะ งวดก่อนดับที่7ผ่านค่ะ
วันนี้ดับที่ 0
วันนี้ดับที่0ค่ะ
แล้ววิ่ง7ตัวเดียวโคโลไปน้อง
วิ่ง 7ตัวเดียวค่ะ นี่แหละเราจะวิ่งมาแบบนี้ผู้เดียวแล้วค่ะ อันนี้ไปได้หลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปได้เหมือนค่ะสำหรับ7ตัวนี้ค่ะ
จับคู่อยู่ที่71 79 73ตัวเน้นอยู่ที่71กับ73
แมนค่ะ ตัวที่วงกลมกับ71 73ค่ะ แล้วว่า74เซฟบ่ได้4ตายแล้วว่า ใส่7แบบ78ก็ใส่บ่ได้แล้วว่า8ตาย
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
แมนค่ะ
แนวทางกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านเขาแน่รุดแน่
แมนค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจนี่ขึ้นอยู่กับFC ทุกๆท่านค่ะบ่แม่นกับเฮากับแอดค่ะเพราะว่าแอดมีหน้าที่นำเสนอค่ะ นำเสนอว่าจะตัดสินใจเอาหรือบ่ตัดสินใจขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ มองไปที่เลขวิ่งของเราค่ะถ้าท่านบ่ชอบตัวที่เราจับคู่มองไปที่เลขวิ่งค่ะ
หลายคนหลายคน
เลขวิ่งเรามาที่7ค่ะ
หลายคนหลายคนถ่ายเราอยู่ได้พี่น้องแล้วก็คอมเมนต์มากก็ถามหาเราหลายอยู่เลย
ค่ะ ค่ะส่วนเลขดับบนของเราก็คือ0ค่ะ ดับของเราก็ค่อนข้างแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่อนข้างแม่นแต่ว่าถ้าชอบ ยังไงก็จับได้ค่ะสำหรับ0ค่ะ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจอไว้
ค่ะ
อีกเช่นหนึ่งครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทาง อาจารย์ชายแดน
ค่ะ
สายวิ่ง4x100วิ่งไปที่7ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
วิ่งไปที่ 7ตัวเดียวค่ะ
จับคู่จะมี71 79 73เน้นอยู่ที่71 73ส่วนระดับ0ตัวเดียวโคโลพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
แมน
นี่เป็นแนวทางของอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม
ค่ะฝากกดไลค์ให้แอดน้ำแน่ค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะ